สวัสดีครับเลแบกครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายถึงระบบใน Last Epoch ที่หลายคนน่าจะอยากรู้ แล้วก็เป็นระบบที่ชวนปวดหัวสุดๆ ใช่ครับ รวมถึงผมด้วย นั่นก็คือระบบ craft นั่นเอง ถึงแม้ระบบ craft นะครับ มันจะเป็นระบบที่ชวนปวดหัวสุดๆ แต่มันก็ดันเป็นระบบที่สำคัญอันดับต้นๆ ในเกม ARPG นั่นเอง ฉะนั้นวันนี้ผมจะมาอธิบายระบบนี้แบบสั้นๆ ในฉบับคนที่ขี้เกียจแบบผมให้ฟังกัน อย่างแรกที่เราควรรู้เกี่ยวกับระบบ craft นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า Forging Potential และ Affix ที่แบ่งออกเป็น Prefix กับ Suffix โดยตัว Prefix คือออปชันเกี่ยวกับโจมตี ซึ่งจะอยู่ด้านซ้ายหรือ 2 แถวบนเมื่อเราดูจากไอเทมหรือหน้าต่าง craft ส่วน Suffix เนี่ยคือออปชันสำหรับป้องกัน ซึ่งจะอยู่ทางขวาแล้วก็ 2 แถวล่าง ส่วน Forging Potential นะครับคือค่าที่เราจะใช้คราฟของได้ ยิ่งมีเยอะยิ่งดี เพราะทุกครั้งที่เราจะทำอะไรก็ตาม มันก็จะสุ่มเสียค่า Forging Potential มากน้อยก็แล้วแต่กันไป ในส่วนของการ craft นะครับ จะแบ่งไอเทมออกเป็นหัวใจหลักๆ 3 ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือ Shard Rune และ Glyph ขอเริ่มกันที่ท่าง่ายก่อนนะครับ นั่นก็คือ Shard โดยตัว Shard เนี่ยเราจะใช้สำหรับการ craft ออปชันต่างๆ โดยจะทำได้ 2 แบบ ก็คือเพิ่มลงไปในช่องว่าง หรือใช้เพื่ออัปเกรดออปชันอันเดิมที่มีอยู่แล้ว แน่นอนนะครับว่าทุกครั้งที่เราทำอะไร เราก็จะเสีย Forging Potential นั่นเอง โดยตัวการ craft ไอเทมนะครับออปชันของมันเนี่ยจะไปได้สูงสุดถึงแค่ tier 5 แต่ถ้าเราอยากได้ tier 6 หรือ 7 จะได้จากการ drop เท่านั้น สังเกตได้จากไอเทมที่เป็นระดับ Exalt หรือของม่วง อันนั้นคือมันมีออปชัน tier 6 ขึ้นไป วิธีการดูเนี่ยก็กด Alternate เพื่อดู tier ของออปชันนั่นเอง ในส่วนของการ craft นะครับ บางครั้งเนี่ยเมื่อเรากดอัปเกรดไป ถ้าเราดวงดี มันก็จะติด Critical Crafting คือนอกจากจะเป็นการเพิ่มระดับให้กับออปชันที่เราเลือก craft แล้วเนี่ย มันก็จะสุ่มเพิ่มออปชันให้กับอันใดอันหนึ่งในไอเทมของเรา แต่ถ้าอันอื่นเนี่ยมันเต็ม tier 5 แล้ว ไออันที่เราอัปเกรดเนี่ยมันก็จะเพิ่มเป็น double มาต่อกันที่อีกระบบสำคัญของ Crafting นะครับ นั่นก็คือ Forging Potential อย่างที่บอกไปนะครับว่าไอเทมเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรกับมัน เราก็จะเสีย Forging Potential ซึ่งจะเสียมากเสียน้อยเนี่ยดูได้จากตัวข้างบนปุ่ม craft นะครับ มันจะเขียนไว้ว่ามันจะมีโอกาสเสีย Forging Potential เท่าไหร่ในการ craft ครั้งนั้น แต่นั่นมันก็มีวิธีที่จะช่วยประหยัดในการใช้ Forging Potential อยู่ นั่นก็คือการใช้ Glyph เข้ามาช่วยนั่นเอง โดย Glyph หลักที่เราใช้เพื่อประหยัด Forging Potential ก็คือ Gift of Hope และนั่นเราก็จะมาพูดถึงระบบ Glyph กันต่อนั่นเอง โดย Glyph แรกที่เราจะพูดถึงนะครับคือ Gift of Hope โดยเมื่อเราใส่ Gift of Hope เข้าไปเนี่ยมันจะมีโอกาส 25% ที่เวลาเราทำอะไรก็ตาม มันจะไม่นับ Forging Potential อย่างอันนี้นะครับพอเรากด craft ไปแล้ว แล้ว Gift of Hope มันทำงาน มันก็จะขึ้นว่าเราไม่เสียค่า Forging Potential นั่นเอง ในส่วนของ Gift of Chaos นะครับจะเป็นการเล่นกับดวง เพราะมันจะสุ่มออปชันที่เราเลือกไปเป็นออปชันอื่นที่ระดับสูงขึ้น เช่นผมไม่อยากได้ออปชัน Minion เนี่ยแต่ผมอยากลุ้นเป็นออปชันอื่นที่ tier สูงขึ้นระหว่างอัปเกรด ผมก็กดใส่ Gift of Chaos มันก็จะเปลี่ยนออปชัน Minion เป็นอันอื่นที่ tier สูงขึ้น แต่จะดวงดีได้อันที่เราอยากได้ไหม อันนี้ก็ลุ้นเอานะครับ อันถัดมานะครับคือ Glyph of Order โดยปกติแล้วเนี่ยออปชันใน1 tier มันจะไม่ได้มีเลขตายตัว จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับดวง และเวลาเราอัปเกรดเนี่ยมันก็จะสุ่มตัวเลข roll ของ option นั้นอีกว่ามันจะออกมามากหรือมาน้อย อย่างไอเทมอันนี้นะครับ option กันพิษของผมเนี่ยมี roll เกือบเต็ม แล้วผมก็อยากให้มัน roll เกือบเต็มเหมือนเดิม ตอนที่ผมกดอัพไปเราก็แค่ใส่ Glyph of Order ซึ่งมันจะเขียนเลยว่า option ที่เราอัปเกรดเนี่ยมันจะออกมาเป็นเท่าไหร่ แน่นอนว่ามันก็คือ 43 จาก 45 ซึ่งก็เกือบเต็มนั่นเอง อันต่อไปนะครับคือ Glyph of Despair อันเนี้ยจะหายากพอตัวเลย โดยตัว Glyph of Despair นี่นะครับจะมีโอกาสที่เวลาเราอัปเกรดของเนี่ย option อันที่เราอัปเกรดจะไปอยู่แถวที่ 5 ซึ่งถ้ามันสำเร็จเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีช่องใส่ option ไอเทมเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่อง โดยโอกาสที่จะสำเร็จนะครับยิ่ง option ที่เรากดใส่ Glyph of Despair เข้าไปด้วยเนี่ยมัน tier ต่ำมันก็จะมีโอกาสสำเร็จสูง แน่นอนว่าถ้ามันเป็น tier 5เราก็จะทำอะไรกับมันไม่ได้นั่นเอง อย่างอันนี้นะครับเป็น tier 4ถ้ามันติดมันก็จะเป็น option แถวที่ 5 แล้วมีช่องว่างให้เราเพื่อใส่ option อื่นเข้าไป แต่ถ้าเรากดแล้วมันดันกลายเป็น tier 5และไม่ไปอยู่แถว 5 ก็คือมันไม่ติดนั่นเองครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับเป็น Glyph of Insight อันนี้ผมจะขอยกไปพูดกับ Rune of Research ด้วยความที่ว่ามันทำงานพ่วงกันนั่นเอง แล้วทีนี้นะครับ shard ที่ใช้อัปเกรด option ต่างๆ หรือยัดออฟลงไปเนี่ยเราจะหาจากไหนได้บ้างคำตอบนะครับจะแบ่งออกเป็น 2 วิธี ก็คือการ drop และการย่อยของ และนี่ก็จะส่งไปในหัวข้อถัดไป นั่นก็คือ rune ครับ โดย rune ภายในเกมนี้นะครับจะเป็นไอเทม craft สำหรับการจัดการค่า prefix และ suffix รวมถึงค่าอื่นๆในไอเทมที่เราต้องการโดยตรง โดย rune ที่เราจะใช้บ่อยที่สุดก็คือ Rune of Shattering ซึ่งเป็น rune ที่ใช้ย่อยของเพื่อสุ่มรับ shard option ในของชิ้นนั้นๆ จะได้มาก ได้น้อย แล้วได้อันไหน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ และแน่นอนว่าไอเทมชิ้นนั้นๆ เมื่อเราใช้ Rune of Shattering เนี่ย มันก็จะ bye bye ไปเลย ต่อให้ Forging Potential ของเราเป็นศูนย์เราก็ยังใช้ rune ตัวนี้ได้นั่นเอง กลับกันนะครับ ถ้าเราอยากได้ shard option นั้นแบบแน่ๆ โดยไม่อยากสุ่ม ให้เราใช้ Rune of Removal ที่จะเป็นการสุ่มเคาะ shard ออกมา แถมได้ออกมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพียงแต่การใช้แต่ละครั้งเนี่ย มันก็จะเสีย Forging Potential ในการทำนั่นเอง ซึ่งปกตินะครับ ถ้ามันไม่ใช่ option ที่เราอยากได้จริงๆ เนี่ย เราจะใช้ Rune of Removal ในการลบ option ที่เราไม่ต้องการในไอเทมชิ้นนั้นออกไป แล้วใส่ของใหม่เข้าไปแทน แต่ว่าจะดวงดีได้ออฟที่เราไม่ต้องการตามที่เราคิดไว้ไหม อันนี้ก็แล้วแต่ดวงอีกนะครับ ถัดมาคือ Rune of Discovery Rune นี่กากอย่าไปใช้ครับ อะไรนะครับ อยากรู้อยู่ดีเหรอ ก็ได้ครับ Rune of Discovery นะครับ เมื่อเรากดใช้ มันจะเป็นการเติม option ว่างๆให้เต็มด้วย option tier 1ที่สำคัญสุ่มด้วยว่าจะออกมาเป็นออฟอะไร แน่นอนนะครับว่าเราจะเติมมันไปทำไม เลือกใส่เองง่ายกว่าตั้งเยอะ แต่มันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะครับ เพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยตัว Rune of Discovery ก็เหมาะที่จะใช้เติม option เข้าไปให้มันเต็มๆสำหรับไอเทมเลเวลแรกๆ ที่เราใช้ระหว่างเก็บเวลนั่นเอง ต่อมาคือ Rune of Refinement และ Rune of Shaping โดย 2 rune นี้จะทำงานคล้ายๆกัน โดยมันจะต่างกันตรงที่ Rune of Refinement นะครับ จะสุ่ม roll ของ Affix ทั้งหมดในไอเทม อย่างบางอันเป็นออฟที่เราอยากได้ แต่ roll มันต่ำ ยกตัวอย่างหมวกนี้นะครับ ออก Int ได้ที่ 5-6 แต่ผมอยากได้ 6 แน่ๆ ผมก็กดสุ่มใหม่ จนกว่ามันจะเปลี่ยนจาก 5 เป็น 6 ซึ่งแน่นอนว่าตัว roll ของออปชันอื่นๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย ส่วน Rune of Shaping นะครับจะเป็นการสุ่มค่า Implicit ซึ่งก็คือค่าหลักของ Base Item อย่างหมวกนี้จะมี Base Regen Mana ซึ่งมันออกได้ 14-30%แต่ผมเนี่ยอยากให้มันออกได้มากกว่านี้ เราก็ใช้ Rune of Shaping ในการสุ่มค่า Implicit ของไอเทมแน่นอนนะครับว่ามันจะเสียค่า Forging Potential ส่วนใหญ่เนี่ย rune ตัวนี้เราจะเก็บไว้ใช้ทำเป็นขั้นตอนสุดท้าย ถัดมาคือ Rune of Ascendance เป็น rune ที่ใช้เปลี่ยนไอเทมของเราให้กลายเป็น Unique Item ประเภทเดียวกัน โดยตัวไอเทมที่เราเปลี่ยนนะครับ มันจะไม่มีทางที่เสื้อจะกลายเป็นหมวกแน่นอน สมมุติเราอยากได้ unique ฟาร์มยังไง ก็ไม่ออกสักที เราก็เลยอยากใช้ดวงช่วย เราก็เอา rune นี้มาสุ่ม แต่ว่ามันจะออกอันที่เราอยากได้ไหม แล้วจะมี Legendary Potential ติดมาหรือเปล่า อันนี้ก็ดวงอีกเหมือนเคยครับ ถัดมาที่ rune ที่หายากที่สุด นั่นก็คือ Rune of Creation ตัว rune นี้เนี่ยจะใช้สำหรับก๊อปไอเทมโดยส่วนใหญ่นะครับเขาจะใช้กับไอเทมที่ออปชันแบบ best in slot หรือก็คือดีที่สุดเท่าที่จะหาได้นั่นเอง ปิดท้ายกันที่ Rune of Research กับ Glyph of Insight นะครับ ตัวไอเทมทั้งสองเนี่ยจะใช้งานกับไอเทมประเภท Option Experimental ซึ่ง drop จาก Mage Exile เป็นออปชัน Prefix ที่มีแค่ในมือรองเท้า และก็เข็มขัดเท่านั้น โดยตัว Rune of Research เนี่ยจะเป็นการทำให้ Option Experimental ในไอเทมไปอยู่ในแถวที่ 5 ส่วน Glyph of Insight นะครับจะเป็นการเปลี่ยนออปชันที่เราอัปเกรดเนี่ยให้กลายเป็นออปชันประเภท Experimental แน่นอนว่าไอตัว Option Experimental เนี่ยเราไม่สามารถอัปเกรดมันได้ นี่ก็เป็น Crafting 101 แบบ Basic Item ของ Lastepoch ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมันจะมีการ craft ไอเทมอีก 2 แบบที่ใช้กับไอเทมระดับ Unique ที่เรียกว่า Legendary Item กับ Weaver Wheel อันนี้เนี่ยผมขอยกไว้ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าใครมีอะไรแนะนำอยากได้คลิปไกด์อะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์กันดูไว้ได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า